อาวันนันเซโย ไม่ใช่ สวัสดีครับ ตอนนี้เราไปอยู่กับช่องที่ชื่อว่าช่อง paopaoland และตอนนี้ เอาล่ะครับกลับมาแล้วละตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าเกม World Box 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 เป็นหมาเลย <coughs> คอไม่ค่อยดีนะครับ แล้วเราก็มาอยู่ใน map เป็น map South Korea ก็เราก็จะทำการสร้างอาณาจักรต่างๆ แล้วก็เอามารบกันนะครับ อืม เอาละเริ่มการสร้าง พลเมืองกันเลยดีกว่า อ่าพลเมืองอยู่ที่เกาหลีช่วงใต้สองคน เกาหลีช่วงของโซลสองคน ชาวเกาหลีตรงนี้อีกสองคน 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 แล้วก็ชาวเกาหลีตรงนี้อีกสองคน แล้วก็มีเอ่อพื้นที่เล็กๆน้อยๆตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเกาหลีใต้เลย <laughs> แล้วก็เกาะไคจู เรียกว่าไคจูได้ไหม หรือว่ามันชื่อคนละชื่อ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่าเกาะนี้คือเกาะชื่อว่าอะไรนะครับ โอ้ย โอเค หลังจากที่เรานั้นทำการอะ ทำไมคนมันเขามามามุงอะไรตรงนี้กันเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีคนที่ อ่าเดี๋ยวขอ ก็ใช้การเร่งเวลานะครับ นี่ โอเค รู้สึกว่าหมู่บ้านต่างๆก็ได้กำเนิดขึ้นนะ แล้วทำไมเออมันแล้วหมู่บ้านนี้มันมีหกคนอ่ะ มันต้องมีหลายๆคนสิ เรียบร้อยมีหลายคนมาแล้ว มันต้องมีหลายคน มันไม่ใช่แค่คนกลุ่มนึง เดี๋ยวสร้างอีกพื้นที่หนึ่งแล้วกัน ผิดแผนเลย เสียใจ ผิดแผน โอเค เรามาดูที่ เรามาดูที่เกาะไคจูกันบ้างว่า ไม่อันนี้เอามาเรียกว่าเกาะ แค่เกาะแล้วกัน เพราะว่ายังไม่รู้ชื่อ เกาะนี้นั้น คนสองคนนั้นก็ได้พากันช่วยกันสร้างบ้านให้กับไก่นะ โอ้โอ้โอ้แต่แถวนี้ก็จะเป็นแถวแถวที่มีเกาะเล็กๆเกาะน้อยๆเต็มไปหมดเลย โอเค เรามาดูที่ตรงนี้กันบ้างนะ เขาก็สร้างบ้านสองหลัง ฝั่งนี้เขาสร้างบ้านไปแล้วสี่หลัง ฝั่งนี้เขาก็เอ้ย ทำไมมันกระตุกจังเลย โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กลับมาแล้ว เรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้ก็มีเก้าคนนะ อยู่ๆก็มีเก้าคนได้ไง ไม่รู้เหมือนกัน โอเค พวกเขาก็พากันสร้างบ้านอย่างมีความสุขนะ โอ้โห หมู่บ้านนี้สิบสามคนแล้ว ครับ แล้วเกาะนี้ก็ เออเป็นเกาะเล็กๆ ได้ปรับยัง โอเค ปิดกันก่อน แล้วก็ให้เขานั้นสร้างอาณาจักรให้เรียบร้อย แล้วก็มาสู้กันทีเดียว อีกแล้วนะ สู้กันทีเดียวอีกแล้ว แล้วเรานั้นก็จะขยายเกาะนี้ให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะได้ให้พวกเพนกวินพวกนี้นั้น เดินเลาะและเลาะแกะก็กิ๊กกุ้งกิ้ง <laughs> โอเค มีพระราชากำเนิดขึ้นอีกแล้ว พระราชาพระราชินี อ่ะ จงให้พื้นที่นี้กลายเป็นหิมะ แต่ก่อนนี้มันก็จะ โอเค กรุงสโล โอโกวาโกจิปิจินิดา โอโกวาโกจิจิจินิดา ไม่ใช่แล้ว เรามาดูแต่ละพื้นที่สิ ก่อนอื่นเราก็ต้องเสกต้นไม้มาก่อนนะ เป็นไงบ้าง คนกลุ่มนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเริ่มสร้างทาวน์เฮาส์กันแล้ว เขามีสามสิบสองคน เดี๋ยวมาดูที่เกาะนี้กันบ้าง อื้อหือ เกาะก็แบบ พัฒนาอย่างดีนะ ส่วนฝั่งฝั่งพื้นที่ผืนใหญ่กันบ้างล่ะ เขามียังไงบ้าง แล้วมีชีวิตก็เดินโลดเต้นกันไปหมดเลย แล้วทำไมมีคนอยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ย เขามาสร้างอาณาจักรอยู่ที่นี่ ของใครเนี่ย ของเอ่ออาณาจักรด้านล่างนี้ คือเราขึ้นมาได้ยังไงผ่านหลายอาณาจักรขนาดนี้ โอเค เรามาดูแต่ละพื้นที่กันบ้างว่าเขาพัฒนากันยังไงบ้าง ว้าว เดี๋ยวมาดูระดับอารยธรรมซิว่าเขามีอารยธรรมแตกต่างกันไหม บอกเลยว่าแตกต่างกันมาก โอเค เอาละ แล้วเขาก็ต้องเดินทางไกลด้วยนะ มันไม่มีใครเดินมาตรงนี้กันหรอก <laughs> เพราะว่าตรงนี้มันไกลมาก ดูดิ จากด้านล่าง จากใต้สุดไปเหนือสุด ว้าวต้องผ่าน อ่ะรู้สึกว่าเขามีสามคนกันแล้ว รู้สึกว่าเขานั้นน่าจะแบบแต่งงานกันนะ ตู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  เกาะเล็กๆ เกาะน้อยๆ จังหวัดเกาหลีใต้ <laughs> เรามาดูที่แนวประเทศแนวเออ ภาคเอ่อภาคอาณาจักรแบบ ในในป่าในเขากันบ้าง โอเค วัดจีชาเกาหลีที่เออไม่ได้อยู่ในเกาหลีใต้ อ๋ออันนี้ก็แบบประชากรก็ลดลดเพิ่มลดเพิ่มอะไรก็ไม่รู้ โอเค กรุงเทพมหานครเฮ้ยเขาเริ่มแล้วมีบ้านเหล็กแล้วใช่บ้านเหล็กหรือเปล่า จะเรียกอย่างนั้นได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอาณาจักรนี้มีบ้านเหล็ก มีถ้ำด้วยอู้มีท่าเรือด้วย อาณาจักรของเกาะนี้ว่าแต่อาณาจักรนี้ก็ยังไม่มีบ้านเหล็กเหมือนเขา เพราะอะไรเอ้ยแต่เขาบ้านตรงนี้ก็มีเหมือนกัน อะไรเนี่ยเกาะเล็กๆเกาะอันโดดเดี่ยวท่ามกลางทะเลอันเปลี่ยวไป โอเคสร้างเกาะเล็กๆเกาะน้อยๆเพิ่ม ฮู้ฮู้ฮู้ โฮโฮโฮ สร้างทำไมไม่รู้เหมือนกัน เอาละพวกเธอนั้นต้องมีโอกาส เรามาดูปีดีกว่าตอนนี้เก้าร้อยกว่าปีแล้วให้ไปถึง สองพัน ปีเลยไหมทุกคน คิดว่าอย่างนั้นไหม โอเคไหม ไม่รู้เหมือนกันโอเค งั้นเรานั้นก็จะข้ามไปถึงสองร้อยปีกันนะทุกคนแล้วเราก็มาดูผลกันว่าแต่ละอาณาจักรนั้นมีการพัฒนาไงไปกันเลย โอเคทุกคนหลังจากที่เรานั้นผ่านมาหลาย ปีแบบร้อยกว่าปีนั้น มันก็ยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นเรานั้นก็จะเออเริ่มสงครามตอนนี้ เรามาดูสถานการณ์ของบ้านเมืองดีกว่า โหบ้านเมืองก็พัฒนากันไปหมดแล้ว แล้วเราก็ได้เพิ่มหลายๆเกาะขึ้นมา <laughs> โอ้นั่นคือเกาะพิษ นั่นคือเกาะชายบัว ก็จะเป็นเกาะขอบๆและเกาะเกาะวางเวิงนะ ซึ่งก็อยู่ตรงนี้นะ เป็นเหลี่ยมๆพอดี ขับเลย เพราะฉะนั้นเราจะเกิดการต่อสู้เกิดขึ้น แต่ว่าเราก็ต้องปรับอะไรสักนิดนึง โอเค เริ่มกัน ยูฮู อือตาต่อสู้ได้เริ่มขึ้นนับบัดนี้ของ South Korea ก็เรือมันก็จะผูอันนี้อะไรเนี่ย เรามาดูที่อ่า พื้นที่หลักของเกาหลีใต้กัน ได้ปรับยัง อันนี้ปิดเลย แล้วดูทุกคน เรือพัง ถ้าเรือพัง โอ้โห ตอนนี้เรามาดูสถานการณ์ของแต่ละอาณาจักร อาณาจักรนี้นั้นไฟไหม้นะ เกิดไฟไหม้กลางเมือง เพราะอะไรก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน น่าจะถูกปลุกด้วยสักอาณาจักรหนึ่งนะ แต่คงไม่ใช่อาณาจักรที่เป็นเกาะอย่างตรงนี้หรอก เพราะว่ามันอยู่ไกล หรือเปล่าแล้ว เอ้ย มีการบุกเกิดขึ้น เกิดการโดนโจมตี จากสีม่วง สีม่วงน่าจะเป็นอาณาจักรนี้ เขานั้นกำลังถูกยึด โอ้โห เรือระเบิดเลย แล้วแล้วในกองกำลังไปทำอะไรอยู่ชาย เอ้าก็ทอร์นาโดก็กำเนิดขึ้น อ้าว ยึดกันเองเฉยเลย ใครจะถึงก่อน ใครจะถึงก่อน อ่ะ สลับกัน อะไรกันเนี่ย มันไม่ใช่เลยนะ โอ้โห แต่ในสถานการณ์ของผืนดินใหญ่นั้น สภาพของบ้านเมืองไฟไหม้ ส่วนตัวนี้ทอร์นาโดกำเนิดขึ้นทำให้เออทุกอย่างมันถูกพัดไปมา ส่วนอาณาจักรที่เป็นแนวชายทะเลอย่างนี้นั้นก็ ก็ถูกบุกโดยทางฝั่งใต้กับฝั่งฝั่งเหนือได้นะ ดูดิ ตรงนี้เขากำลังสู้กันอยู่ ส่วนตรงนี้นะรู้สึกว่าเกิดการบุกอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำลายกันตุ่มเต็มไปหมดเลย ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฝั่งนี้คนจะตายกันหมดแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ทุกคนพากันอพยพออกไปหมดแล้วใช่ไหม หรือเปล่า มันยังเหลือคนอยู่แล้ว เออ พวกเขาก็เข้า อ่า เรียบร้อย รู้สึกว่า อุ๊ย อะไรอ่ะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย อุกกาบาตตกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย จะตายกันหมดแล้วนะ แล้วอะไรเนี่ย ทำไมมันมันอยู่ๆมันยึดอะไรตรงนี้ได้ โซโนโดนเล็กกำลังจู่โจมนะ ทุกอย่างมันจะจบอย่างไวหรือเปล่า โอเค อ่าอาณาจักรนี้ได้ล่มสลายไปแล้ว เรียบร้อย ไม่เหลืออะไรเลยนอกจากความสูญเสีย พวกเขาก็กำลังบุกกันอยู่นะในอาณาจักรนี้ อาณาจักรที่อยู่ตรงกลางมีโอกาสโดนบุกบ่อย แต่ว่าอันนี้คืออาณาจักรใต้ที่จะโดนบุก อันนี้ก็แบบเป็นเกาะสามเง่งนะ ทำไมไม่เหลือเจ็ดคนเลยเนี่ย My name is Susie Susie and Susie with the Z I go with them. โอเค ก็เกลียดกันหมดแล้ว เรามาดูว่าแต่ตรงนี้ โอ้โห โดนกำลังโดนฟันตายกันอยู่ โอ้ไฟป่า ไฟป่าอยู่นี้นะ เผา ลายเมือง หมู่บ้านของชาวบ้าน และยังจะมีไฟตรงนี้นะ ข้างในเมืองเลยของฟ้าผ่า โอ้เรือมันเต็มไปหมดเลย <laughs> ทำไมไม่มีเรืออะไรเต็มหมด เอ้ยเรือเกิดการยึดเกิดขึ้น ของสีดำ สีดำอยู่ตรงนี้ เรือสีม่วงก็อยากจะมานะ หกสิบสี่คนผู้โดยสารหกสิบสี่ดูยิงกันละนาวเลยอะ ไม่ใยดีอะไรทั้งนั้น คือว่าบุกถึงนี่เลยอะทำไมไม่บุกตรงนี้เขาก็เอออ่อนแอกันมากเลยนะแล้วดูดิไฟไหม้ก็แบบแทบไฟ ไฟลนกันทั้งหมดเลย โอเค เอาเขายึดกันได้แล้ว ในขณะนั้นฝั่งสีม่วงก็ได้บุกเข้ามา ในเขตนี้ ไหนมาดูฝั่งสีม่วงซิว่าเออมันเป็นไงบ้าง สามร้อยเจ็ดคน สิบเจ็ดคน เอาล่ะ โอเค บ้านถูกทำลายไปห้าร้อย ไม่ใช่ อันนี้บ้าน บ้านที่เหลือ อันนี้บ้านถูกทำลายไปหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ว่าที่ใหญ่ที่สุดคือโรเค โรโย โรโยคืออะไร นี่ไง อันนี้ใช่ไหม แสดงว่ามันก็มีประชากรเยอะ ใหญ่นะ เป็นแนวขอบชายแดน ไม่ใช่ชายแดนชายทะเล ใหญ่มาก เหนือเกือบเหนือไปถึงใต้ โอเคส่วนหมู่บ้านที่มีประชากรเยอะที่สุดก็ก็ที่เดิม เขาตีกันอยู่ตรงนี้ โอเคเราไปดูตรงนี้ ทำไมไม่มีการบุกเกิดขึ้นรู้สึกว่าเขาได้รู้สึกว่าเขาจะล้มเลิกแผนนั้นไปแล้ว ใช่หรือไม่แล้วดู เขาตัดแบบตัดพื้นที่เสานี้ให้เอ่อให้พวกเขาแค่ปีนภูเขาเท่านั้น อ้อ อุกกาบาตตก แล้วตกที่ไหน สงสัยตกที่ไหนอะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ๆก็คือ อ่ะอ่ะ ไม่น่าใช่ผืนดินใหญ่เอ้าเขาก็ฆ่ากันฆ่าทุกคนตายในเกาะนี้กันหมด แล้วเขาก็จะไปบุกเกาะอื่นใช่ไหมเนี่ยเกาะเนี้ย โอ้โห สงสารนะ <laughs> โดนลุมกระทืบอ่ะเฮ้ยเขายึดกันแล้ว เขายึดกันแล้วเขายึดกันแล้ว เก้า เรียบร้อยเขายึดกัน ตอนนี้นั้นมีมหาอำนาจ เรามาดู มหาอำนาจอย่างสีม่วงนะที่แบบเป็นมหาอำนาจดางด้านเกาะและก็ผืนดินจีน ส่วนนี้ก็แบบผืนดินเกาหลีใต้ก็แบบเอออันนี้ก็ยึดไปแล้ว แต่อันนี้ก็ยังใหญ่นะ แบบไม่รู้ว่า ดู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  ใครจะโชคร้ายโดนฟ้าผ่าหนึ่งที โดนฟ้าผ่าหนึ่งทีไหม แต่ไม่ต้องแล้วเขากำลังยึดกันแล้ว บอลเจนไท เขาไม่ยึดต่อแล้วเหรอเขาเออล้มเลิกแผนรู้สึกว่าเขาก็จะตายคนก็จะตายกันหมดก็ไม่ยึดต่อเนาะ เอออุตส่าห์ดีใจละ แล้วทุกคนก็ตายกันหมด <laughs> เรียบเลย ทำให้เหนือกับ ทำให้เหนือกับใต้นั้นกำลังจะมายึดนะ เรียบร้อยฮ่าฮ่าเฮ้ยรู้สึกว่ามีสีดำบางส่วนนั้นได้เขานั้นได้กลับมาในเมืองเก่า ฮะ แอปเปิล ใครคือแอปเปิล เดี๋ยวนะ ใครกันแอปเปิล ใครใครเป็นคนฆ่าเจน ไม่รู้แล้วแต่ว่าเจนนั้นได้ตาย ใครบังอาจนักมาฆ่าเจน โอเค โอเคโอเคโอเคโอ เคโอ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  ปจีน ตอนนี้รู้สึกว่า ฝั่งใต้นั้นเขากำลังจะบุกขึ้นมาแต่ประชากรเขาก็ลดไปนิดนึง เหมือนเกิดการบุกเกิดขึ้น นี่ใช่ไหม ไม่งั้นเขาก็ตีกันแล้ว ระหว่างฟ้า ฟ้าสีเธอมิ้น แต่ว่าประชากรนั้นลดเรื่อยๆเลย ไม่เหมือนฟ้า แต่เขาก็ลดเหมือนกัน นี่ไงเขาถูกบุกโอ้โอ้แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว ไม่ไหวเลย แผ่นดินไหวมากันดี อันแต่เขาแต่ รู้สึกว่าเขานั้นก็ คืนที่ลดลงไปนะ แล้วเขาก็จะแพ้แล้ว ไม่ยึดเลยล่ะทำไมต้องฆ่าคนด้วย แต่ฝั่งนี้เขานั้นกำลังยึดอยู่ นี่เขายึดไปแล้ว มหาอำนาจคนไหนจะเป็นมหาอำนาจที่ใหญ่ที่สุด โอ้แผ่นดินไหวอีกแล้ว แผ่นดินไหวเคลื่อนจนทำให้ทุกคนนั้นพากันอพยพมาใต้กันหมดแล้วพื้นที่ก็เหลือนิดเดียว จ้อยหนึ่ง โอ้ยแล้ว เขาบอก โอ้โหแล้วอันนี้ก็อันนี้ก็ฉลาดดี เฮ้ยใส่หมดแล้ว โอเค โอเค เป็นไงบ้างกับสำหรับ <laughs> ชาวบ้าน น่าสงสารอ่ะ อ่ะเขายึด เขายึดพื้นที่เยอะๆจะได้รอดแต่ว่าไม่ทันแล้วเขายึดไม่ได้แล้ว โอ้ทอร์นาโดมาลงทันคนทำไม่ดี ทอร์นาโดมาทำลงทันคนที่จะไม่ทนทำไม่ดี เออเธอทำไม่ดีใช่ไหม ฮัลโหล เอาแผ่นดินไหวไม่กิน เรียบร้อยแบ่งเหนือแบ่งใต้ อาพอลอสเหนือกับอาพอลอสใต้ ใช่หรือเปล่า ดูแยกพื้นที่กันเลย ไม่ไหวคนเดียว เอาแผ่นดินไหวไปกินให้หมด คนที่ดีจะอยู่ในสังคมเท่านั้น นี่แน่ เรียบร้อย มาดูเกาหลีใต้ตอนนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ย มุนยะ ชาวบ้าน โอเค มันก็จะ <laughs> แล้วอันนี้อะไรเนี่ย โอเค รู้สึกว่า โอ้โห อันนี้มันกองทัพเรือ กองทัพเรือของสีม่วงนี่ ตอนนี้ห้าสิบคน โอ้โห หมู่บ้านแตกกระเจิง แตกกระเจิงเริงรุ่ง โอเค รู้สึกว่าทุกคนนั้นก็จะ อะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ย เอาล่ะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> ก็อันคลิปนี้มันก็เออจบไม่ได้เลย อีกเช่นเคย โอเค บ๊ายบาย